วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เปิดให้คณะสงฆ์และประชาชน ถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยวันนี้ณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม มีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ธนาคารกรุงเทพ โรงเรียนราชินี โรงเรียนวัดราชบพิตร ตลอดจนประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ไปถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเผยแผ่และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองธำรงอยู่สืบไป และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระจริยวัตรที่ทรงมีความสมถะเรียบง่าย ทรงเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และมีพระเมตตาสูง ในโอกาสนี้ทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ได้มอบพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งด้านหลังพระรูปมีลายพระหัตถ์ธรรมภาสิทธิ์เป็นพระคติธรรมประธานให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาเชิญไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และมอบหนังสืออมฤตพจนะ พุทธศาสนสุภาษิตของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ให้นำไปศึกษาเพื่อเป็นสุภาษิตประจำใจในการดำเนินชีวิต